นายอรัญฎี มะเย็งผู้อำนวยการวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 การพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ด้วยกระบวนการการสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับนักเรียนและโรงเรียนเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือระหว่าง โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 กรมสุขภาพจิตที่ 12 จังหวัดยะลา สาธารณสุขอำเภอสุขิริน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ร่วมกันพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ด้วยกระบวนการการสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับนักเรียนของโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 และโรงเรียนในเครือข่ายอำเภอสุขิริน โดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 กรมสุขภาพจิตที่ 12 จังหวัดยะลา สาธารณสุขอำเภอสุขิริน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ร่วมกันพัฒนาการทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ด้วยกระบวนการการสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับนักเรียนของโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 และโรงเรียนเครือข่ายในอำเภอสุขิริน มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ในการเสริมสร้างทักษะชีวิต และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถเผชิญกับความท้าทาย ในโลกปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งและยั่งยืน ช่วยให้นักเรียนสามารถรับมือกับปัญหา และความท้าทายในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีการสร้างระบบการสนับสนุนทางสังคม และเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และครอบครัวของอำเภอสุขิริน ในการพัฒนาความเข้มแข็งทางใจ ให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้ดำเนินกิจกรรม การพัฒนาทักษะชีวิต ด้วย 4 กิจกรรมหลักดังนี้ 1. กิจกรรมค่ายเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ ร่วมกับกรมสุขภาพจิต และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ในการร่วมกันแก้ปัญหาทางสุขภาพจิตของนักเรียน อาทิ ปัญหาการบูลลี่ ปัญหาการตั้งท้องในวัยเรียน ปัญหายาเสพติด ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ทำให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพจิต ได้อย่างถูกต้อง รักตัวเอง มีภูมิคุ้มกันทางใจ 2. กิจกรรมโซเชียลสีขาว เพื่อแก้ปัญหาด้านอารมณ์และจิตใจ ให้นักเรียนรู้เท่าทันในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ปรับพฤติกรรมนักเรียน และสร้างสภาวะแวดล้อมทางสังคมที่ปลอดภัย และเอื้ออาทร ลดปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของวัยรุ่น ในการใช้สื่อสังคมให้ถูกต้อง 3. การป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น Stop Teen Mom เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อน การรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เพื่อป้องกันปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น Stop Teen Mom เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการป้องกันปัญหาและสามารถรับมือกับปัญหาได้ 4. กิจกรรมศิลปะและดนตรี โดยมุ่งใช้ศิลปะและดนตรีในการป้องกันและฟื้นฟูสภาพจิตใจในการสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้กับนักเรียน ให้นักเรียนแสดงออกถึงความรู้สึกภายใน ลดความเครียด และเพิ่มความสามารถในการจัดการอารมณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช 2515 จนถึงปัจจุบัน มีนักเรียนในโรงเรียนนิคมพัฒนา 10 และโรงเรียนเครือข่ายเข้าร่วมโครงการ 150 คนต่อปี จากการดำเนินงานการพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ด้วยกระบวนการสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับนักเรียน และโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนนิคมพัฒนา 10 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีพุทธศักราช 2516 และระดับทองในปีพุทธศักราช 2517 รางวัลโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ระดับจังหวัด รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2517 นักเรียนเป็นคนดี มีความสามารถ มีจิตใจที่เบิกบาน จนได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ ครูและผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ และระดับประเทศในหลายรางวัล สถานศึกษาเป็นต้นแบบศูนย์แนะแนวของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 โครงการการพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และโรงเรียนเครือข่าย ได้พัฒนาทักษะชีวิต และภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่นักเรียนในอำเภอสุขิรินทร์ สร้างกลไกการสนับสนุนทางสังคม และเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และครอบครัวของอำเภอสุขิรินทร์ในการสร้างความเข้มแข็งทางใจ และสุขภาพจิตให้แก่นักเรียน เกิดระบบกลไกการทำงานด้านสุขภาพจิตของนักเรียนผ่านเครือข่ายผู้ปกครอง ในกิจกรรม ครอบครัวเดียวกันกว่า 109 ครอบครัว ผ่านโครงการที่พัฒนาคุณธรรมของชุมชน ในการเป็นเกราะป้องกัน โดยการสร้างเกราะภายในครอบครัวให้เข้มแข็ง อีกทั้งยังสร้างเครือข่ายด้านการพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจกับโรงเรียนเครือข่ายสถานศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสในอำเภอสุขิรินทร์อีก 3 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนรักไทย โรงเรียนนิคมพัฒนา 2 และโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง เพื่อให้นักเรียนสามารถเผชิญกับปัญหา และแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ มีความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตนเอง การมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้